แห้งหน่อยที่สุด นี่ อืม เรียบร้อย สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผู้บ่าวเหย่ออีกแล้วนะครับเนาะ มาพบกับช่องหอยคนอีสานเด้อ พอดีมื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาสอน สอนวิธีการ ทุบทุบผนังทุบกำแพง ทุบจังใดให้มัน เสียแห้งน้อยที่สุดเดี๋ยวสิมาสอน วิธีการทุบใส่ค้อนปอนทุบนะครับแต่ว่า วิธีการใส่ค้อน สิเฮ็ดจังใดให้มันสิใส่แห้งเฮาหน่อยที่สุดครับผม มีอยู่ก็มีอยู่หลายวิธีเดี๋ยวสิสอนวิธีนี้ก่อน ที่ทุบเดี๋ยวผมจะทุบทุบ การทุบนี่ใส่แห้งหน่อยที่สุดครับผมเดี๋ยวทุบรอบนี่กับพังไปเลย ต้องไปเบิ่งข้างนอกก่อนเนาะมันมีหยังบ่ เดี๋ยวอันแรกก็ต้อง นี่ ครับค้อนปอน อันแรกต้องเตรียมค้อนปอนมา ก็ปิดบังเพื่อบ่ให้มันฟุ้ง วิธีนี้มันสิ เกิดการที่ว่าฟุ้งน้อยที่สุดครับผม นี่น้อยที่สุด มันก็สิบ่ฟุ้งหลายปานใดฝุ่นบ่หลาย สิทุบเดี๋ยวผมสิทุบนี่ก่อนนี่ฟังนี่ก่อนนี่รอบเลย การทุบนี่ เราบ่ต้องจำเป็นต้องทุบหมดเนาะเราทุบแต่กลางๆนี่ กลางๆนี่ มันก็สามารถพังไปได้เลยเราก็บ่ต้องเสียแรงหลายเที่ย เอาไปทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเดี๋ยวมันลงมาพื้น เราต้องทุบใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวทุบด้านข้างนี้ก่อน แค่นี้นะครับเรียบร้อย เอาเบิ่งเด้อ ใส่แห้งหน่อยที่สุด นี่ เรียบร้อย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเซตพิธี สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ